โรคระบบทางเดินหายใจ โรควัณโรค วิชาสรีรวิทยาของสิ่งมีชีวิต เสนอ ครูนวลนภา ศิลาอาสน์ วัณโรค วัณโรค เป็นโรคติดต่อทางการหายใจ เชื้อจะแพร่จากผู้ป่วยวัณโรคปอดไปสู่บุคคลอื่นทางละอองเสมหะขนาดเล็ก ซึ่งอาจเกิดจากการไอ จาม หรือพูด ซึ่งละอองเสมหะเหล่านี้สามารถมีชีวิตลอยอยู่ในอากาศหลายชั่วโมง และเมื่อมีผู้สูดเข้า สาเหตุของวัณโรค โดยทั่วไปแล้ว วัณโรคปอดมีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรีย ไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิส ที่ทำให้เกิดโรคที่รับผ่านกันมาจากละอองฝอยทางอากาศ
ส่วนอาการของวัณโรคนะครับ หนึ่ง มีอาการไอเรื้อรัง สอง ไอแล้วมีเสมหะ มีเลือดปนออกมา สาม มีอาการเจ็บหน้าอก สี่ มีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ห้า มีน้ำหนักลดลงแบบไม่ทราบสาเหตุ และในหัวข้อปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดวัณโรค หนึ่ง มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอเนื่องจากมีโรคบางอย่างหรือเข้ารับการรักษาบางประเภท สอง เดินทางหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดวัณโรค สาม กำลังใช้สารบางอย่าง
เราจะป้องกันการเกิดวัณโรคได้อย่างไร หนึ่ง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่สถานที่แออัด สอง สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าไปในสถานที่สาธารณะ สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยวัณโรค การรักษาวัณโรค แพทย์มักเลือกใช้ยาในการรักษาวัณโรคปอด ซึ่งใช้เวลาในการรักษานานกว่าโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่น การรักษาวัณโรคปอดอาจแตกต่างกันไปดังนี้